せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่เก้าสิบสาม ใต้เท้าหลี่ ท่านจะทำอะไร ไฉเวยถามขึ้นเสียงกร้าว พูดพลางยื่นมือ ทำท่าจะแกะมือของหลี่ซิวเหยา ข้างที่จับข้อมือขวาของเซินหยวนอยู่ออก กลับถูกเขาสะบัดออก โดยไม่เปลืองแรงสักกระพีก หลี่ซิวเหยาไม่เพียงมีฝีมือการต่อสู้อันน่าตกใจ เรี่ยวแรงก็น่าตกใจมากเช่นกัน อีกทั้งยามนี้ก็กำลังโกรธเกรี้ยวอย่างมาก ไหนเลยจะยังควบคุมกำลังของตนเองได้อีก เซินหยวนรู้สึกว่าข้อมือขวาของตนใกล้จะถูกเขาบีบจนแหลกแล้ว แต่นางก็ยังไม่ยอมเปิดปากขอโทษ เอาแต่ตะคอกเสียงเย็น ปล่อยมือ หลี่ซิวเหยาไม่เพียงไม่ปล่อย ยังออกแรงดึงเซินหยวนให้เข้าใกล้ตนเองมากกว่าเดิม ตอนนี้คนทั้งสองอยู่ห่างกันแค่คืบเดียว ต่างได้ยินเสียงหายใจของอีกฝ่ายอย่างชัดเจน หลี่ซิวเหยามีรูปร่างสูงใหญ่ สูงกว่าเซินหยวนมาก ยามนี้เขาจึงโน้มตัวลงมาน้อยๆ สายตาร้อนแรงแผดเผา มองตรงเข้าไปในดวงตาของเซินหยวน ทว่าฟังเสียงแล้วกลับยังนับว่าสงบราบเรียบ ถึงเจ้าจะปฏิเสธข้าเยี่ยงนี้ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าแต่งงานกับใครหน้าไหนเด็ดขาด เซินหยวน เจ้าทำได้เพียงต้องแต่งงานกับข้าเท่านั้น พูดจบ เขาก็มองเซินหยวนอย่างลึกซึ้งอึดใจหนึ่ง จากนั้นถึงปล่อยข้อมือของนาง หันหลังยื่นมือเปิดม่านบนประตูฉลุลายออก แล้วเดินอาดอาดออกไป ครั้นเห็นหลี่ซิวเหยาจากไปแล้ว ไฉเวยกับชิงเหอก็รีบแย่งกัน มาประคองเซินหยวนไว้ เดิมทีผิวเซินหยวนก็ขาวผ่องอ่อนนุ่ม หลังถูกหลี่ซิวเหยาจับด้วยกำลังแรงเช่นนี้ ข้อมือขวาของนางก็ปรากฏรอยช้ำขึ้นมาทันที ไฉเวยจึงพูดด้วยความร้อนใจ คุณหนู ข้อมือของท่านเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะ เจ็บหรือไม่ จะให้บ่าวไปเชิญหมอมาดูท่านตอนนี้เลยหรือไม่ เซินหยวนไม่ตอบอะไร เอาแต่มองไปนอกหน้าต่างฉลุลาย ชุดตัวยาวบนร่างหลี่ซิวเหยาเป็นสีดำ หากมิใช่มีแสงอ่อนๆ จากโคมที่แขวนอยู่ตรงระเบียงส่องสว่าง เงาร่างสูงใหญ่ตั้งตระหง่านของเขา ก็แทบจะกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับความมืดมิดที่ด้านนอก เวลานี้มีสายฝนพรำลงบนตัวหลี่ซิวเหยา เขากำลังเร่งฝีเท้าเดินออกนอกประตูเรือน เห็นฉีหมิงที่รออยู่ด้านนอกมาตลอด ก้าวไปหา แต่หลี่ซิวเหยายังคงไม่หยุดฝีเท้า ก้าวฉับฉับมุ่งหน้าไปต่อ ฉีหมิงจึงรีบตามไป เพียงไม่นาน เงาร่างของพวกเขาสองนายบ่าวก็หายลับไป ท่ามกลางความมืดยามราตรี อันลางเรือน เซินหยวนเก็บสายตากลับมาในที่สุด ได้ยินเสียงร้อนใจของไฉเว่ย นางถึงได้รู้สึกถึงความแสบร้อนบนข้อมือขวา ตรงจุดที่เคยถูกหลี่ซิวเหยาจับ เซินหยวนก้มหน้าลงมองรอยช้ำบนข้อมือของตน ถอนหายใจเบาๆด้วยความจนใจ ก่อนจะกล่าวกับไฉเว่ย นี่มิใช่เรื่องใหญ่อะไร ยายต้องเชิญหมอมาด้วย เจ้าไปเอาผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบให้ข้าสักหน่อย วันพรุ่งนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไฉเวยได้ยินแล้วก็รีบออกไปตักน้ำร้อนมาอ่างหนึ่ง ก่อนหาผ้ามาชุบน้ำบิดมาด แล้วยื่นให้เซินหยวน เซินหยวนรับไปประคบบนข้อมือขวาอย่างระมัดระวัง แต่ก็ยังคงเจ็บยิ่ง เจ็บประหนึ่งว่ากระดูกใกล้จะหักแล้ว ไม่รู้ว่าเมื่อครู่หลี่ซิวเหยาออกแรงมากเพียงไรกันแน่ คิดถึงหลี่ซิวเหยา เซินหยวนก็อดไม่ไหว ต้องถอนหายใจเบาๆอีกครั้งหนึ่ง คำที่เขาพูดไว้ก่อนจากไป เกรงว่าจะจริงจังยิ่ง ด้วยอำนาจของเขา ไม่รู้เหมือนกันว่า ลับหลังเขาจะทำเรื่องอะไร มาหยุดยั้งการแต่งงาน ระหว่างนางกับหวังสินรุ่ยอีก เดิมทีนางคิดจะอาศัยเรื่องการแต่งงานกับหวังสินรุ่ย เป็นเหตุทำให้ตนเองไม่ต้องแต่งงานไปชั่วชีวิต หากถูกหลี่ซิวเหยาทำลายลง เช่นนั้นต่อไปนาง หรือว่านางต้องแต่งให้หลี่ซิวเหยาจริงๆ ชาติก่อนนางแต่งให้หลี่ซิวหยวน ยามอยู่ในจวนสกุลหลี่ นางก็ได้รับความหมางเมินเฉยเมยทุกอย่างนางไม่อยากเหยียบเข้าไปในสถานที่นั้นอีกแม้แต่ก้าวเดียว และก็ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับพวกคนสกุลหลี่เหล่านั้นอีกแล้ว ชาตินี้นางจะดำเนินตามรอยเดิมอีกได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเรื่องแต่งงานกับหลี่ซิวเหยานี้ไม่ว่าอย่างไร นางก็จะไม่ตอบตกลงเด็ดขาด หลี่ซิวเหยาเดินออกมาจากเรือนซู่อี้ได้ระยะทางหนึ่ง ในใจก็นึกเสียใจอยู่บ้าง เมื่อครู่เขาถูกคำพูดของเซินหยวนทำให้โมโหมากจริงๆ ถึงได้ยื่นมือไปจับข้อมือนางไว้แน่น โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เดิมทีนางก็อ่อนแออ่อนแอนออกปานนั้น อีกทั้งเวลานั้นเขาโกรธจัด แรงที่ใช้จะต้องมากอย่างแน่นอน ไม่รู้ว่าทำให้นางเจ็บหรือไม่ หลี่ซิวเหยาพลันหยุดฝีเท้า อยากจะบ่ายหน้ากลับไป ดูบาดแผลบนข้อมือเซินหยวน แต่ก็ลดศักดิ์ศรีไม่ลงอยู่บ้าง คำพูดก่อนจากมาเมื่อครู่นี้ของเขา ตอนนี้มาคิดดู ก็รู้สึกว่าเกินไปอยู่บ้างจริงๆ อันที่จริงก่อนหน้านี้ เขาก็คิดว่าต้องพูดกับเซินหยวนดีๆ บอกว่าเขามีใจให้นาง ขอให้นางแต่งงานกับเขา ขอเพียงนางพยักหน้าตอบตกลง การมั่นหมายระหว่างนางกับหวังสินรุ่ย เขาย่อมจะหาทางแก้ไขเองทว่าต่อมาไม่รู้อย่างไร พอได้ยินเซินหยวนบอกว่ายอมแต่งให้หวังสินรุ่ย ดีกว่าจะแต่งให้เขา ในใจเขาก็ทั้งโกรธเกรี้ยวทั้งเจ็บปวด ควบคุมตนเองไม่ได้โดยสิ้นเชิง จนทำเรื่องอย่างนั้น พูดจาอย่างนั้นกับนางไป คิดว่าตอนนี้เซินหยวนจะต้องโกรธเขามากเป็นแน่ หากเขากลับไปตอนนี้ ไม่รู้ว่านางจะว่าอย่างไร หลี่ซิวเหยาคิดแล้ว สุดท้ายก็มิได้หันหลังกลับ เพียงเดินอาดอาดมุ่งหน้าไปต่อ สกุลเซินย่อมจะมีผู้อารักขา ทว่าในสายตาของหลี่ซิวเหยา พวกเขาไม่นับเป็นอะไรจริงๆ ก่อนหน้านี้หลี่ซิวเหยาปีนกำแพงเข้ามา โดยปราศจากซุ้มเสียง ยามนี้ก็ปีนกำแพงออกไป อย่างปราศจากซุ้มเสียงเช่นกัน ย่อมไม่มีผู้ใดพบเห็นแม้แต่คนเดียว ขณะกลับถึงเรือนจิ้งหยวน ในจวนสกุลหลี่ก็เป็นยามจื่อแล้ว แต่หลี่ซิวเหยากลับไม่ง่วงสักนิด เอาแต่นั่งอยู่บนเก้าอี้ มองออกไปข้างนอกหน้าต่าง เห็นเพียงลานเรือนที่มีความมืดยามราตรีปกคลุม ในลานเรือนมีต้นกระบูนอยู่ต้นหนึ่ง ช่วงรอยต่อฤดูใบไม้ผลิเข้าฤดูร้อนจะออกดอกเล็กๆสีเขียวเหลืองเต็มต้น ทั่วทั้งเรือนจะมีแต่กลิ่นหอมเย็นของมัน แม้ยามนี้จะเป็นปลายฤดูใบไม้ร่วงแล้ว แต่ใบไม้ยังคงเขียว ถึงจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุด มีหิมะตกหนัก แต่ใบของต้นการบูรก็ยังคงเขียวขจี ปลูกไว้ในลานเรือนย่อมเหมาะอย่างที่สุด เดิมทีหลี่ซิวเหยาชอบต้นการบูรในลานเรือนของตนต้นนี้ยิ่ง แต่พอมองในยามนี้กลับรู้สึกว่ามันไม่มีส่วนใดที่สู้ต้นกล้วยได้เลย ด้วยเหตุนี้หลี่ซิวเหยาจึงสั่งฉีหมิง วันพรุ่งนี้เจ้าไปหาคนมาปลูกต้นกล้วยไว้ในลานเรือนต้นหนึ่ง ปลูกไว้ตรงนอกหน้าต่างนี้ ที่ด้านข้างให้ประดับหินภูเขาไว้สองสามก้อนด้วย ด้านข้างต้นกล้วยที่นอกหน้าต่างห้องนอนเซินหยวน ก็มีหินภูเขาประดับอยู่ หลี่ซิวเหยาพันรู้สึกว่ากลางคืนปลายฤดูใบไม้ร่วงเช่นนี้ ถ้าได้นั่งฟังเสียงฝนกระทบใบกล้วยที่นอกหน้าต่างอยู่กับเซินหยวน ในใจคงจะสงบไม่มีใดเกินจริงๆ ฉีหมิงไม่เข้าใจว่าเหตุใดหลี่ซิวเหยาถึงอยากปลูกต้นกล้วยเอาไว้นอกหน้าต่างกระทันหัน แต่เขาก็ไม่กล้าถามมากความ รีบรับคำอย่างเคารพนบน้อม ขอรับ เช้าวันพรุ่งนี้ข้าจะเรียกคนไปจัดการเรื่องนี้ หลี่ซิวเหยาพยักหน้า โดยไม่พูดอะไร นั่งนิ่งอีกครู่หนึ่ง ถึงค่อยลุกขึ้นไปพักผ่อนบนเตียง ขณะล้มตัวลงนอน หลี่ซิวเหยาได้ยินเสียงฝนพรำตกกระทบช่องหน้าต่าง ในใจก็คิดว่ารอนอกหน้าต่างปลูกต้นกล้วย และเซินหยวนแต่งให้เขาแล้ว เขาก็จะสามารถฟังเสียงฝนกระทบต้นกล้วยด้วยกันกับเซินหยวน พอคิดเช่นนี้ ในใจหลี่ซิวเหยาก็ค่อยๆรู้สึกร้อนรุ่มขึ้นมา กลายเป็นยิ่งนอนไม่หลับแล้ว เอาแต่คิดเรื่องหลังจากเซินหยวนแต่งงานกับตนเอง ส่วนการมั่นหมายระหว่างเซินหยวนกับหวังสินรุ่ยนั้น หลี่ซิวเหยาคิดอย่างเย็นเยียบว่า ขอเพียงหวังสินรุ่ยตายไป การมั่นหมายระหว่างเซินหยวนกับอีกฝ่ายย่อมจะเป็นโมฆะ ถึงเวลานั้นจะยังแต่งให้หวังสินรุ่ยได้อย่างไร วันรุ่งขึ้น ท้องฟ้ายังคงมีฝนตกพรำๆเช่นเดิม กวงผิงป๋อตื่นเช้ามาเห็นสภาพอากาศเช่นนี้ ก็ขมวดคิ้วดกทั้งสองข้าง ไม่ใคร่พอใจนัก วันนี้เป็นวันที่บ้านเขาจะไปมอบของมั่นให้สกุลเซิน แต่กลับเจออากาศเช่นนี้ เมื่อวานตอนกลางวัน มิใช่ยังมีแดดอบอุ่นอยู่หรือไร ไฉนตกกลางคืน กลับมีฝนตกลงมาเสียได้ มิหนำซ้ำวันนี้ก็ยังตกไม่หยุด แม่สื่อที่ไปเชิญวันก่อนมาถึงแล้ว กวงผิงป๋อจึงให้บ่าวชายไปเชิญท่านลุงท่านอาในสายตระกูลใกล้กันมา แล้วให้บ่าวชายประคองหวังสินรุ่ยมาไหว้ฟ้าดินและบรรพบุรุษด้วยกัน จากนั้นก็หยิบเทียบชะตาของหวังสินรุ่ยที่เขียนเสร็จเรียบร้อยเมื่อเย็นวาน และวางบูชาไว้หน้าป้ายวิญญาณบรรพบุรุษลงมาวางไว้ในถาดสีแดงชาติ ก่อนวางไว้ในหาบด้วยกันกับของมั่น เวลานี้ห้องครัวยกสุราอาหารมาวางแล้ว กวงผิงป๋อจึงให้แม่สื่อที่เชิญมา นั่งลงตรงตำแหน่งแรกก่อนเชิญท่านลุงท่านอาให้นั่งลงทีนี้ถึงได้เริ่มดื่มสุรากินอาหารกันเรื่องแต่งภรรยาเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องมงคลแม้ตอนนี้จะมีฝนตกที่ข้างนอกแต่ทุกคนที่โต๊ะก็ยังพูดคุยกันสนุกสนานส่งจอกสุรากันไปมาคลึกครื้นเสียนี่กระไรครั้นทุกคนกินอาหารเสร็จและจุดประทัดแล้วแม่สื่อก็นำหน้าขบวนพร้อมด้วยท่านลุงท่านอาจากสายตระกูลใกล้ชิดกันอีกไม่กี่ท่านคุมของมั่นไปส่งยังสกุลเจินครานี้ภายในจวนกวงผิงป๋อถึงได้เริ่มงานยุ่งขึ้นมาอย่างแท้จริงงานเลี้ยงตอนเช้าเชิญแม่สื่อกับคนในตระกูลไม่กี่ท่านแต่งานเลี้ยงกลางวันมิได้แค่เชิญญาติแต่ยังเชิญมิตรสหายมาด้วยซ้ำยังมีจำนวนมากที่เป็นผู้ที่กวงผิงป๋อต้องการผูกมิตรด้วยถึงได้ส่งเทียบเชิญให้เป็นพิเศษเนื่องจากฝนตกยกพื้นสำหรับแสดงละครที่เดิมทีตั้งใจจะตั้งไว้ในลานเรืองของโถงใหญ่ในเรือนส่วนหน้าจึงต้องย้ายไปที่อื่นพอมีแขกทยอยกันนำของขวัญอวยพรมากวงผิงป๋อย่อมต้องออกไปต้อนรับด้วยตนเองหรือไม่ก็จะมีบ่าวชายคอยมาบอกเป็นระยะว่าเกิดเรื่องผิดพลาดอะไรขึ้นต้องการให้กวงผิงป๋อไปจัดการเขายุ่งจนอยากให้ตนเองแยกร่างได้ใจแทบขาดขณะกำลังชุลมุนวุ่นวายก็เห็นบ่าวชายที่ต้อนรับแขกอยู่ที่ประตูใหญ่วิ่งปานเหาะเข้ามาบอกว่าแม่ทัพใหญ่หลี่มาถึงแล้วกวงผิงป๋องงงันไปเล็กน้อยเมื่อวานเขาไปจวนสกุลหลี่ด้วยตนเองหมายจะเชิญหลี่ซิวเหยามาดื่มสุรามงคลในวันนี้แต่เวลานั้นหลี่ซิวเหยาปฏิเสธอย่างเย็นชาไปแล้วไฉนวันนี้อีกฝ่ายถึงได้มาเยือนเล่ากวงผิงป๋อไม่มีเวลาให้ครุ่นคิดถึงต้นสายปลายเหตุเขารีบออกไปต้อนรับขณะนี้หลี่ซิวเหยาพาฉีหมิงเดินเข้าประตูใหญ่จวนกวงผิงป๋อมาแล้วที่ด้านหลังยังมีองครักษ์ตามมาอีกสองคนแม้กวงผิงป๋อจะมีบรรดาศักดิ์แต่หากกล่าวถึงตำแหน่งเขาก็เป็นเพียงหัวหน้าค่ายในห้าค่ายทัพแต่ตอนนี้หลี่ซิวเหยากลับเป็นถึงแม่ทัพใหญ่มีอำนาจดูแลสามกองกำลังใหญ่ดังนั้นเวลาเขาพบหลี่ซิวเหยาย่อมต้องทำความเคารพทว่าที่ผ่านมาเวลาหลี่ซิวเหยาพบกวงผิงป๋อล้วนแต่มีท่าทีเฉยชาต่อฝ่ายหลังแต่วันนี้พอเห็นเขาทำความเคารพหลี่ซิวเหยากลับประคองเขาลุกขึ้นด้วยตนเองซ้ำยังกล่าวอีกว่า ท่านป๋อเกรงใจไปแล้วกวงผิงป๋อแตกตื่นตกใจไปชั่วขณะรีบทำท่าจะพาหลี่ซิวเหยาเข้าไปในห้องโถงใหญ่หลี่ซิวเหยากลับไม่คิดจะเข้าไปเพียงแค่กล่าวเสียงเบา ข้ามาเพราะมีเรื่องต้องการพูดกับท่านในห้องโถงคนมากไม่สะดวกกวงผิงป๋อได้ยินดังนี้ก็รู้สึกสะกิดใจแม้หลี่ซิวเหยาจะเป็นแม่ทัพใหญ่ที่อายุน้อยที่สุดนับแต่สถาปนาแคว้นนี้มาแต่เขาผู้นี้มีสติปัญญาและความกล้าหาญเหนือใครยิ่งฝึกทหารเก่งเป็นพิเศษตอนนี้ในมือเขามีทัพเกราะทมิฬที่เขาฝึกเองกับมืออยู่แต่ละคนสามารถใช้หนึ่งต้านสิบทำศึกรวดเร็วรุนแรงได้รับความสำคัญจากฝ่าบาทเป็นอันมากจนมอบอำนาจให้เขาเป็นผู้นำทัพเกราะทมิฬแต่เพียงผู้เดียวบุคคลเช่นนี้มีผู้ใดไม่กลัวเกรงบ้างแม้แต่ขุนนางบุญที่ดูถูกทหารยิ่งกว่าอะไรเหล่านั้นเวลาเจอกับหลี่ซิวเหยาก็ยังต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีมิเช่นนั้นหากวันใดล่วงเกินเขาขึ้นมาก็อาจจะถูกเขาหมายหัวได้กวงผิงปอเองก็เป็นทหารมีชั้นยศย่อมจะเข้าใจความสำคัญของอำนาจการทหารดีกว่าคนอื่นขุนนางบุญอาศัยปากแต่ต่อให้มีฝีปากดีเพียงไรแล้วอย่างไรเล่าในเวลาคอขาดบาดตายพลทหารนายหนึ่งก็สามารถจัดการขุนนางบุญที่เก่งกาจที่สุดได้และตอนนี้หลี่ซิวเหยามาเยือนกระทันหันทั้งยังบอกว่ามีเรื่องต้องพูดกับตนเองตามลำพังอยากรู้นักว่าเขาคิดจะพูดเรื่องอะไรกันแน่เนื่องจากตอนแรกที่หลี่ซิวเหยากลับจากเมืองเหลียวในซานตงมาได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองในห้าค่ายทัพกวงผิงป๋อที่ตอนนั้นมีฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาเย็นชาต่อเขาอย่างยิ่งด้วยเหตุนี้ที่ผ่านมากวงผิงป๋อถึงได้ประจบประแจงหลี่ซิวเหยาเป็นพิเศษด้วยวิตกว่าอีกฝ่ายจะจิตใจคับแคบกลั่นแกล้งเขาด้วยเรื่องในอดีตดังนั้นเวลานี้ได้ยินหลี่ซิวเหยากล่าวเช่นนี้กวงผิงป๋อจึงกระวนกระวายใจอยู่บ้างคิดแล้วกวงผิงป๋อก็เอ่ยว่า เช่นนั้นก็ขอเชิญแม่ทัพใหญ่ไปที่ห้องหนังสือของผู้น้อยแม้ว่าวันนี้จะมีแขกมามากแต่ที่นั่นกลับเงียบสงบเหมาะจะให้สนทนากันหลี่ซิวเหยาผงกศีรษะน้อยๆกวงผิงป๋อจึงพาหลี่ซิวเหยาเข้ามาในห้องหนังสือที่เรือนส่วนหน้าของตนเอง แม้ในห้องหนังสือของกวงผิงป๋อจะมีชั้นหนังสืออยู่ และบนชั้นก็มีหนังสือวางอยู่หลายเล่ม แต่เขากลับไม่เคยเปิดอ่าน ถึงอย่างนั้นในห้องหนังสือก็ยังเก็บกวาดได้สะอาดสะอ้าน กวงผิงป๋อเชิญหลี่ซิวเหยานั่งลงบนเก้าอี้ ก่อนรีบสั่งสาวใช้ไปยกน้ำชา จากนั้นกวงผิงป๋อถึงได้เอ่ยถามหลี่ซิวเหยาอย่างระมัดระวังยิ่ง มิทราบว่าท่านแม่ทัพใหญ่มาเยือนจวนของผู้น้อยในวันนี้ มีสิ่งใดจะสั่งหรือขอรับ หลี่ซิวเหยาเอ่ยปากบอกให้เขานั่ง กวงผิงป๋อจึงนั่งลงฝั่งตรงข้ามหลี่ซิวเหยา จากนั้นหลี่ซิวเหยาก็กล่าวทันที เมื่อคืนข้าคิดดูแล้ว หลายปีมานี้ท่านป๋อจัดการงานให้ห้าค่ายทัพอย่างสุดแรงกายแรงใจ มีความดีความชอบอยู่พอสมควร วันนี้เป็นวันมงคลของบุตรชายท่าน เช่นนั้นข้าก็มอบเรื่องมงคลให้เขาอีกเรื่อง ให้กลายเป็นมงคลคู่จะดีกว่า นับว่าเป็นการตกรางวัลให้ท่านป๋อที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ดูแลจัดการงานกองทัพในยามปกติ หลี่ซิวเหยาชะงักเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวอีกว่า ให้บุตรชายท่านเข้ารับการฝึกฝนในทัพเกราะทมิฬสักระยะหนึ่งก่อนแล้วกัน ด้วยเหตุผลนี้หากวันหน้าข้าเลือกให้เขารับตำแหน่งที่สูงขึ้น ผู้อื่นก็จะติฉินนินทาไม่ได้แล้ว กวงผิงป๋อได้ยินก็ดีใจเหลือกำลัง ที่ผ่านมาเขาเป็นทุกข์เรื่องที่หวังสินรุ่ยไร้อนาคตมาตลอด เขาเองก็มิใช่ไม่เคยไหว้วานค้นหาเส้นสาย ด้วยอย่างหางานสักตำแหน่งให้หวังสินรุ่ยทำ แต่เวลานี้คนล้วนพูดกันด้วยตัวเงิน งานที่ดีหน่อยมีราคาอย่างน้อยเป็นพันตำลึง ที่แย่หน่อยเขาก็ไม่อยากไปประจบคนเพื่อให้ได้มาจะอย่างไรหวังสินรุ่ยก็เป็นถึงซื่อจือของกวงผิงป๋อผู้สง่าผ่าเผย หากให้ไปทำงานต่ำต้อย นั่นมีเท่ากับขายหน้าทั้งจวนกวงผิงป๋อของพวกเขาหรอกหรือ มิหนำซ้ำงานต่ำต้อยก็ทั้งลำบากทั้งเหน็ดเหนื่อยแน่นอน หวังสินรุ่ยจะทนไหวได้อย่างไร ต่อไปอยากเลื่อนตำแหน่งก็คงยาก สู้ไม่ทำยังจะดีกว่า เนื่องจากข้อพิจารณาเหล่านี้ หวังสินรุ่ยถึงไม่ได้ขยับไปทางใดตลอดมา วันๆไม่มีงานมีการทำ จนสุดท้ายก็กลายมามีพฤติกรรมเช่นปัจจุบัน แต่บัดนี้หลี่ซิวเหยาถึงกับเป็นฝ่ายมาบอกว่าจะให้หวังสินรุ่ยเข้ารับการฝึกฝนในทัพเกราะทมิฬสักระยะ วันหน้ายังจะเลื่อนตำแหน่งให้หวังสินรุ่ยด้วย พึงรู้ว่าทัพเกราะทมิฬมีการคัดเลือกทหารเข้มงวดอย่างที่สุด หากไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้ ต่อให้เป็นเชื้อพระวงศ์ก็ไม่มีสิทธิ์เข้า แต่เมื่อได้เข้าทัพเกราะทมิฬและรับการฝึกฝนระยะหนึ่งแล้ว ก็สามารถเข้าเป็นราชองครักษ์ได้ วันหน้าจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งอย่างรวดเร็ว หรือจะออกไปต่อสู้กับข้าศึก ก็ได้พิจารณาตกรางวัลตามความดีความชอบในการศึก สามารถเลื่อนตำแหน่งได้รวดเร็วเช่นกัน ให้หวังสินรุ่ยเข้าทัพเกราะทมิฬ นี่เป็นเรื่องที่เมื่อก่อน แม้แต่คิด กวงผิงป๋อก็ยังไม่กล้าคิด กวงผิงป๋อรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ ทำความเคารพต่อหลี่ซิวเหยาทันที ขอบคุณแม่ทัพใหญ่ที่เมตตาขอรับ ผู้น้อยกับเจ้าลูกสุนัขจะมิลืมพระคุณนี้ไปชั่วชีวิต หลี่ซิวเหยาไม่พูดอะไร เพียงแต่หยิบถ้วยชาบนโต๊ะข้างมือขึ้นมาเปิดฝา หลุบตาดื่มอย่างช้าๆ ต่อจากนั้นกวงผิงป๋อก็คิดเล็กน้อย ก่อนจะเอ่ยปากถามอย่างระมัดระวังยิ่ง แม่ทัพใหญ่ให้เจ้าลูกสุนัขเข้าทัพเกราะทมิฬเช่นนี้ มิทราบว่าอยากให้เขาเข้าค่ายทหารเมื่อไร ท่านเองก็ทราบว่าเนื่องจากความเข้าใจผิด คราวก่อนเจ้าลูกสุนัขจึงถูกท่าน หมอบอกว่าเขายังต้องพักฟื้นอีกสักระยะ ระยะนี้ทัพเกราะทมิฬของข้ากำลังรับทหารใหม่อยู่ หากให้บุตรชายท่านเข้าไปหลังจากช่วงนี้ ผู้อื่นจะต้องติเตียนลับหลังแน่นอน หลี่ซิวเหยาวางถ้วยชาในมือลงบนโต๊ะ ช้อนตามองกวงผิงป๋อ สีหน้าราบเรียบ หากบุตรชายท่านอยากเข้าทัพเกราะทมิฬ ก็ได้แต่ต้องไปรายงานตัวที่ค่ายภายในไม่กี่วันนี้ แต่ถ้าไม่อยากเข้า เช่นนั้นเรื่องเมื่อครู่ ท่านป๋อก็ถือเสียว่าข้าไม่ได้พูดแล้วกัน กวงผิงป๋อได้ยินแล้วก็รีบกล่าวว่า ท่านแม่ทัพใหญ่วางใจได้ สองวันนี้ผู้น้อยจะพาเจ้าลูกสุนัขไปส่งเข้าค่ายทัพเกราะทมิฬด้วยตนเองแน่นอน พอเข้าค่ายทัพเกราะทมิฬแล้ว จะมิอาจพบคนนอกได้ง่ายๆ ซ้ำยังต้องรับการฝึกฝนตลอดทั้งวันทั้งคืน คิดถึงร่างกายอันผอมบางอ่อนแอของหวังสินรุ่ย มุมปากหลี่ซิวเหยาก็โค้งขึ้นน้อยๆ อีกอย่างถ้าการฝึกเช่นนี้ หวังสินรุ่ยยังทนไหวอีก ตอนนี้ที่แถบตะวันตกเฉียงเหนือมีโจรเร่ร่อนอยู่ ฝ่าบาทตรัสนานแล้วว่าต้องการส่งทหารไปปราบปราม ถึงเวลานั้นก็ให้หวังสินรุ่ยไปก็ได้ บนสนามรบ หอกดาบไร้ตา หากหวังสินรุ่ยเป็นอะไรไป จะโทษผู้ใดได้เล่า ถึงเวลานั้นต่อให้พี่สาวคนโตของเขาเป็นอันผินผู้เป็นที่โปรดปรานในวัง แต่จะทำอันใดได้อีก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ